สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับผมฮ๊อดดี้ทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official นะครับมื้อนี้มีเรื่องตื่นเต้นครับพี่น้องครับ เบิ่งที่ล่ะ เบิ่งที่ล่ะ สองคันพุ่นไหมสองคันรถพุ่นไหมเบิ่งแน่ เบิ่งที่ล่ะ พี่น้องว่าอาจจะสงสัยว่าผมตื่นเต้นอีหยังตื่นเต้นอัน นี่ดิรถบัสนี่ดิเห็นบ่สองคันพุ่นไหมเขาเจ้าเหมารถมาเบิ่งสาวน้อยมื้อแลงตัวครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยศิลปินมาฮอดแล้วครับศิลปินมาฮอดแล้ว บัดนี้เขาเจ้าเหมารถเหมารถบัสรถทัวร์สองคันมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม โอ้ยผมเห็นรถมาจอดที่แรก ผมดีใจหลายนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผม โอ้อย่าว่าติลิขสิทธิ์เด้อเพียงกระได สั่งดิน้อง มึงได้ล่ะพี่น้องครับสองคันไหม มันหายากเถอะเด้ มาเล่นน้ำพับน้ำหยังจังซี่อันสิมีอันพี่น้องเหมารถมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังซี่นะครับพี่น้องครับ แหม ทั้งรถคือบ่มีคนหั่น มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง สมาบ่คือแท้เนาะบัดทีนี้ เพิ่น เอาเพิ่นขึ้นสิขึ้นรถแล้วบัด ฮะ แน่ ไปแล้วบัด ขึ้นรถแล้ว เบิดรถมีสี่คนเท่านี้ติเดี๋ยวนี้ อัน เอาว่าสิไปถามเอา เออ เนี่ย ไปเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันพ่อใหญ่ บ่ได้มาเบิ่งสาวน้อยติเดี๋ยวนี้ มาแลกนี่เด้ล่ะเขาเจ้าสิเล่นไหม เอา โอ้ยเนาะ โอ้ย ตายที่ซื้อบัด ก็ว่าแม่นเพิ่นสิมาเบิ่งสาวน้อยแม่เนาะ โอ้ยรอเขาย่างออกมาตั้งไกลฮะเนี่ย เนี่ยคันนี้บ่แม่นติ แล้วก็ได้ร้องเพลงสติมีมีกูลูกมีผู้ลูกแหม แล้วเขียววองได้ล่ะแต่เก่า มีฮอตกอด กอดน้องแน่นๆพี่น้อง โอ้ย มันเป็นทาแหละพี่น้องครับ เข้าใจผิดแล้วว่าหัน แต่ว่าไอ้ต้นคือนั่นมาเถอะเนาะกับอันพระเอกวรชัยนอนพี่สุนี่รถพี่สุก็มาแล้วนี่เห็นบ่ พระเอกวัดศิวดลก็มาแล้ว หลายผู้ละหลายคนก็มาแล้วนะครับผม หนีหนีออกจากกันเสียงเพลงพี่น้องครับ เพิ่นซ้อมเพลงมาหันติดลิขสิทธิ์ แต่อันผมมันอัดไว้ที่แรกจักสิลงได้บ่บุ ก็เลยมาไทยอันทายนกให้พี่น้องเบิ่งสิดิ คุณน่ะนก โอ้ อันนี้นกแท้เด้นี่บ่แม่นนกปลอมเด้ ขันนกปลอมมันสิบ่ติงดอกแต่ว่าขันซุ่มใส่ทานก็ติงอยู่ดอกว่า แต่อันนี้นกแท้นี่ลงน้ำพร้อมนี่ห้องกุ๊ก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 อยู่พุ่น พุ่น จิตขนอยู่ไวไวอยู่พุ่น หมู่เขาเจ้าเราไปถ่ายร้านถ่ายงานถ่ายหยังผมเรามาถ่ายนกถ่าย นกถ่ายกาไปซั่นเนาะพี่น้องเนาะถ่ายธรรมชาตินี่แหละครับข้างร้านมันซะมางามดีแท้พี่น้องครับ ตกยามแลงมาไหมตรงนี้พุ่น บรรยากาศไหม อัน ไปนั่งอยู่ร้านว่าหันนี่อันเขาเจ้า ผมกำลังถ่ายไปถ่ายไปอยู่บัดไปเพลงดนตรีขึ้นผมก็เลย หยุดไว้นะครับก็เลยมาถ่ายใหม่ ก็เลยมาถ่ายนกซะดิ ตรงนี้ผมสิลองย่างไปนั่นดิว่าท่านไอ้ย่างสำลุกบินเรา โอ้ยเนาะ สมาเพียงเถอะเนาะขอถ่ายหน่อยๆนั่นก็บ่ได้ไหม อันนี้วางแรงนะอาจารย์อาจารย์นวตรีเพิ่นมาอยู่นี่นะครับผม นี่ละผมก็มาอยู่ใกล้ๆข้างร้านนี่ละ ย่างหนีออกจากเสียงเพลงซะเด้อครับ โอ้ เสียงหน้าหน่อยไหมไม่เฮ็ดดีเถอะเนาะ หลังร้านบรรยากาศดีดีครับพี่น้องเนี่ย ต้นตาลไหม ต้นตาลกับย่ำแรงมาถือกันคักเถอะพี่น้องเนี่ย โอ้ย คุณนะ งามงามย่ำมาแรงบรรยากาศดีดีลานเพิ่น พี่น้องครับ นี่ มื้อแรงนี่แหละครับสิได้จวดจัดน้ำกันนะครับม่วนซื่นหัวแซวน้ำกันสงสัยหม่องนี้สิเป็นร้านหมูกระทะบ่แต่เก่านี่คือจังใดคือประเทศ หม่องนี้สิเป็นเวทีติคือจังใด เนี่ย ผมก็อยู่นี่แหละครับ เลยไฟแดงเข้ามานี่แหละหม่องผมลงอันคลิปไว้แต่คลิปแรกนี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้ยวังหันนี้ เปลี่ยนออกไปท้ายรถบัสเมื่อยถิ่มซื่อๆพี่น้อง ว่าแม่นอัน เขาเจ้ามาอันอีหยังซะดิ คือเห็นมาจอดอยู่หน้าร้าน ร้านนั้นโรงเหล้าสุขนิยมนึกว่าแม่นอันสิมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงซั่นดอก ก็เลยสิย่างไปถามเพิ่นซะเด้ ใกล้เขาใกล้เขาจะได้จังขี่รถหนีซ้ำอันนี้รถหมอลำเด้อพี่น้องอันนี้ อันนี้รถหมอลำรถหมอลำ บ่แม่นอัน รถคนเบิ่งเด้ นี่ ตอนนี้พระเอกนางเอกเขาก็อยู่ทั้งหลังพุ่นละอยู่ทั้งในห้องแต่งตัวพุ่นละผมบ่ได้เข้าไปถ่ายพี่น้องคงสิเห็นน้ำคลิป อัน ศิลปินต่างๆเอาลงหลายคนแล้วล่ะผมว่าผมก็เลยบ่ได้เข้าไปนะครับ มาหาเอาถ่ายเอาก้อนดินก้อนหญ้านี่ละหาถ่ายเอายอดหญ้านี่ละให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เนี่ย <laughs> นั่งอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ ใกล้สิค่ำแล้ว ถ่าอีกจักหน่อย จักหน่อยก็ค่ำแล้วล่ะครับค่ำแล้วก็ถ่าอีก สิได้เล่นกับประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มพุ่นละ จังค่อยสิได้เล่นนะครับผมเวลาปกติ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับผมถ้ามาเล่นตามผับตาม ร้านอาหารก็สิประมาณนี้นะครับ รอจักหน่อยนะครับผม ศิลปินอันหลายคนก็ยังบ่ทันได้มาครับมาเป็นบางส่วนนะครับผมก็มี มาแล้วเป็นบางส่วน บ่ทันได้พอเครื่องดอกครับ หลายคนก็กำลังเดินทางมานะครับผม หลายคนก็อยู่แถวๆนี่ละแถวๆบัวใหญ่นี่ละครับหันบ่ทันได้เข้าร้านเพราะว่าศิลปินทุกคนก็สิฮู้เวลาเล่นนะครับเวลาทำการแสดง ก็สิฮู้ว่าอัน เพิ่นเล่นเวลาใดเนาะ ก็เลยบ่ได้ฟ้าวนะครับผมแต่ว่าฮอดดีทวีศักดิ์เป็นหยังคือมาก่อนหมู่ จักสิเฮ็ดหยังแหม จักผมสิเฮ็ดหยัง นั่งแล้วก็นั่งนอนแล้วก็นอนแหม ก็เลยเข้ามาก่อนหมู่นะครับผมก็เลยเข้ามาก่อนหมู่บ่มีอิหยังดอกมันเป็นปกติของผมอยู่แล้วนะครับ การเข้าหน้างานก่อนหมู่มัน หาลางเทื่อก็บ่ได้เสมอไปดอกครับพี่น้องบางคนย่องผมว่าผมเข้าอั่นมางานก่อนหมู่จังซั่นซี้หาลางเทื่อ ก็ช้าอยู่หันบ่ดูแต่ว่าส่วนมากโดยมากก็สิมาฮอดก่อนหมู่เพราะมันบ่มีแนวเฮ็ดบ่มีแนวไปแหม จักสิไปไสจักสิเฮ็ดหยัง คันบ่เข้ามาหน้างานมาเตรียมของจัดของไว้แล้ว ก็สบายแหมบ่ได้ฟ้าว จั่งซี้แหล้วครับคันมีเวลาก็ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิป โพสต์ ใน Facebook แหน่ ลงในอั่นช่อง YouTube แหน่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามจั่งซี้ล่ะครับ โอ้ย นี่ครับร้านเฮาอยู่นี่พอดีทวีศักดิ์ก็นั่ง เว้าสู่พี่น้องฟังจั่งซี้ล่ะครับ ซ้ำซ่าถามหมู่อ้ายเขาเจ้ามานะครับ ศิลปินมา คันสิไปถ่ายทางในหม่องแต่งตัวก็ถ่ายไปแล้วแหมว่างเว้นนั่นแหม ถ่ายลงไปแล้วพี่น้องผู้ใดว่าท่านได้เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งนะครับผมมันเป็นจังไดลักษณะ การเป็นอยู่มื้อแลงเป็นลักษณะจังไดก็พี่น้องจังเข้าไปเบิ่งนะครับผม นี่ เอาคลิปนี้บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องครับมีหน่อยๆซ้ำนี่ละอันคลิปอันเห็นรถบัสตื่นเต้นสันดอกก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าอันไอการใช้นั่นมื้อนี่สิบคลิปแล้วมื้อนี้ถ่ายอีหยังคนก็เบิ่งดอกไอการใช้เพราะว่าเราอันเราดัง <laughs> คนติดตามเราหลายครับสิเป็นแสนแล้วซ่าฮอดดีที่พี่ศักดิ์บ่ได้ดีคนติดตามบ่ทันหลายๆบ่ทันได้ใกล้ครึ่งอันอ้ายแล้วอยู่นะครับผมก็รอเวลาไปเรื่อยอีกจัก สี่ห้าปีสิบ่พออยู่ติ สามหมื่นแหมคนติดตามไหมสิบ่พออยู่ติ <laughs> สิบ่มีคนติดตามฮอด สามหมื่น อยู่ติอีกสี่ปีห้าปีไหมหาไปตัวเนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับฮอดดีทีวีสักกะลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆที่รับชมครับสวัสดีครับ